หลังจากที่เราแบบก็แค่ทำ
เลยอ่ะ
EG สักคันหนึ่งวางเครื่องเดิมๆสักคันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
แต่เราจะมาทำคันนี้แม่งให้สุดๆเลย ที่เราทำเฉพาะเราคิดว่าเราทำได้อ่ะเราจะทำแม่งเองหมดเลยคันนี้แล้วเรามาดูก่อนว่าคันนี้คูเป้ปี
อ่า
2000 คันนี้มันรายละเอียดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คือ ว้าบนี่
เจอกันอีกแล้วครับ
EP เท่าไหร่
78แล้วมั้ง
17ไม่เอาเราเอา EP ใหม่เลยขอเป็น EP 1เลยได้ป่ะ
ได้สำหรับ โปรเจกต์ใหม่เลย
Project Car Project Car คันใหม่ขอเป็นเริ่ม EP 1เลยแล้วกันเพราะว่า EG สุดประเทศนั้นนะคือเราโอเคแล้วเราได้ขับ ในที่เราต้องการแล้ว
พอใจแล้ว พอใจแล้ว
พอใจแล้ว
สำหรับที่เราคิดไว้อะที่จะทำอะ
ก็เลยไปได้คันนี้มา ก็จะเห็นตั้งแต่ตอนที่แรกๆอ่ะคลิป
โปรเจกต์ใหม่
EP แรกๆของ EG สุดประเทศอ่ะเราจะเห็น
อืม
มิตซูจะเป็นมิตซูบิชิแลนเซอร์
ใช่
EX
สีแดง
คันนั้นสีแดงคันนั้นอ่ะด้วยความที่
คันนั้น มันเหงาหรือไง
คือ
มันขับคนเดียวมันเหงาอะ
ผม เนี่ยนี่คันนี้รถผมเองนะรถผมเองเลยคือมัน
ตัว
Okay.
ไม่ใช่มันเหงาว่ามันตอนแรกมันด้วยความมันโดนปั่นเว้ยปั่นแล้วเราก็แบบ มันก็ใช่นะมันเริ่มคอยตามเว้ยต้องเริ่มคอยตาม
เพื่อน
มันอย่างนั้น
เพื่อนขับฮอนด้ากันเยอะเริ่มเริ่มเริ่มอินกับฮอนด้าแล้ว
มันก็ใช่นี่หว่าแล้วเราก็ทำ Honda มาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
พอได้ทำ EG ก็เริ่มแล้วเริ่มอินกับฮอนด้าแล้ว
มันก็คล้ายๆมันเหมือนกันเลยแหละทุกอย่างอ่ะก็เลยมาแบบเราจะซื้ออะไรดีวะเราจะหารถอะไรดีวะเราก็คือขายมิตซูบิชิไปขาย
เออ
Lancer EX ไปแล้วก็มาคิดถึงว่าจะซื้ออะไรดีวะ
เออ อยากได้พวกรถสองประตู
ใช่อยากแบบว่ามึ
เออ เออ
งกูขับรถสองประตูนะเว้ยแต่เรามีตังค์แค่ประมาณนี้
ก็นั่งนึกอะนั่ง list ดูเอ๊ะมีรุ่นไหนบ้างวะที่พอเล่นได้อะไรเงี้ย
ก็เลยมาจบด้วยคันนี้ Civic Coupe เป็นปี 99 2000 น่ะปีตัวสุดท้ายอ่ะ
อืม
ปี 99 ปี 2000 ประมาณนี้แหละก็ได้มา
จบ จบปีเท่าไหร่นะ
จดปี 2000 นะ
เออ
ก็น่าจะ 2000 นั่นแหละตัวสุดท้าย
ท้ายๆเลยอ่ะ
ตัวสุดท้ายเลยปี 2000 ก็ได้มาคันนี้เป็นสีดำตอนแรกมันก็มีหลายสีแล้วก็ไปดูมาหลายคันแหละคือความจะซื้อเราบางทีเราไปดูหลายๆคันอ่ะมันไม่ได้หรอก
ไปดู เราไม่ได้จำกัดอะเราไม่ได้เลือกว่าจะเอาสีนั้นสีนี้อะไรเงี้ยคือต้องดูโดยรวมของรถอะสภาพโดยรวมอะไร
คือ สีอะไรเราก็โอเคอ่ะแต่ขอให้สภาพมันดีอะไรเงี้ย
เออ ใช่
หาตั้งใจหาไม่ได้หรอกรถอ่ะเนี่ยถ้าเราไปตั้งใจหาเนี่ยหาไม่ได้หรอกอยู่ๆมันจะมาแค่รูปเดียวอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันก็มา จะมามันก็มามันเหมือน รถเลือกเราอ่ะมันรออ่ะมันรอเราก็รอมาเหมือนกัน
เราก็รอมาเหมือนกันแล้วก็แบบตรงจังหวะมันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะเราจะได้รถสักคันหนึ่งอะไรเงี้ย
เพราะว่าไปดูหลายคันมากเลย แต่ว่าไม่ถูกใจยังไม่ใช่
ก็เลย ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่ปั่นจนกูขายรถอ่ะ
โคตรรักอ่ะจะหลายรอบแล้วแต่คันนั้นอ่ะจะขายทำใจไม่ได้
มันด้วยมันคันนั้นมันรถคันแรกไง
เออ
มันก็เอ้ยมันเก็บไว้ว่ะ
จะขายหลายรอบแล้วเอ๊ะไม่ขายก็จะขายก็ไม่ขาย
ใช่วันนั้นคือมันปั่นไปพร้อมกับกินเบียร์ไปด้วยอ่ะแต่ยังดีก็คือยังมีคนที่เขาอยากได้รถเราอยู่
อืม
เขาก็มาซื้อไปเลยไปใช้ต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยมาได้คันนี้เป็น Civic EK Coupe แล้ววันนี้มาจะมาเดินให้ดูแล้วกันว่าเดินดูรอบๆคันคร่าวๆว่าที่เราซื้อรถมามันมีอะไรบ้าง
ไปดูคร่าวๆสำหรับโปรเจกต์ใหม่
Okay.
โปรเจกต์ใหม่
ที่กำลังจะทำ
ใหญ่อยู่ในสำหรับเราสองคนนะเป็นโปรเจกต์ที่โคตรใหญ่เลย
ใช่ใช่เป็น advance ขึ้นไปอีกเลยอ่ะ
หลังจากที่เราแบบก็แค่ทำ EG สักคันหนึ่งวางเครื่องเดิมๆสักคันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เราจะมาทำคันนี้แม่งให้สุดๆเลยที่เราทำเฉพาะเราคิดว่าเราทำได้อ่ะ
ใช่ อ่า
เราจะทำแม่งเองหมดเลยคันนี้แล้วเรามาดูก่อนว่าคันนี้คูเป้ปี 2000 คันนี้มันรายละเอียดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คือทรงมันก็จะประมาณนี้นะไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกก็คือเราก็ได้มามันก็เลี่ยมดีอ่ะ
อืม ตรงเรียบอ่ะ
เนี่ยเป็น EK คูเป้สีดำสีเดิมนะแต่คือสีเขาทำสีมาทั้งคันแหละแต่เป็นสีเดิม
ใช่เขาทำมาแล้ว
ด้วยที่ความรถที่มัน20กว่าปีนะ
ใช่
แต่ค่อนข้างโอเคอยู่ก็มีรถเป็นสีดำดูภายนอกก่อนนะล้อเขาเรียกล้อเลยนะ
เขาเวสปอร์ต
TC 105X
ใช่
แล้วก็ยางเป็นยางนี่เป็น R1R นะก็มีแค่นี้แหละล้อยางแล้วก็เนี่ยที่เราไปซื้อคันนี้เราไปดูแล้วเราชอบก็คือโอเคเขาเก็บมาเขาก็มีแบบคือก็อย่างที่เรารู้แหละว่า EK Coupe อ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องแบบไอ้ของพวกนี้มันหายากอ่ะพวกคิ้วยางขอบกระจกต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คือเราไปถึงเราก็ควรดูก่อนเลยว่าเอ้ยเขาทำมาเขาเปลี่ยนมาไหมอะไรเงี้ยก็โอเคนะก็คือขอบ
อืม ก็ไปเจอได้สภาพแบบเขาเปลี่ยนมาแล้วอ่ะก็คือถือว่าโอเคเลย
เนี่ยพวกขอบยาง ขอบกระจกอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนมาหมดแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีตัวนี้แหละที่แต่ตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงมากเห็นแล้วเขาขายกันอยู่ 7-8 พันนะคู่หนึ่งอ่ะแค่ยางขอบนะ
อืม หูช้างหูช้าง อ่า ยางหูช้าง
ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแหละ
ก็จะแพง
ก็ข้างหลังก็เนี่ยยางขอบนั้นก็เปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ไฟท้ายก็ขาวแดงอ่ะเดิมๆของมันเนี่ย มีอยู่แค่นี้แหละท่อมีคันนี้ก็จะมีท่อมามีช่วงล่างมาเป็นโช้คเทอินของ EK9 ภายนอกมันจะมีแค่ประมาณเนี้ย
ไม่มีอะไรมาก
ไม่
เรียบเรียบ
มีอะไรเป็นรถที่เขาทำไว้เดิมๆอ่ะแล้วก็เจอเจ้าของเขาก็ลงขายเนาะเราก็เห็นมันก็เลี่ยมดีอ่ะแล้วเลยไปดู
เราจะชอบรถสไตล์นี้ด้วยไม่ชอบรถแบบทำเยอะ
ทำเยอะๆเราชอบรถแบบเนี้ยแล้วเราอยากมาทำเราแม่งเป็นแบบว่าพวกช่างรื้ออ่ะ
เออ
กูอยากทำเองว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เราภายนอกก็ไม่มีอะไรหรอก
มีแค่นี้แหละมันดูภายในไหม
ดูภายใน
ดูภายในดีกว่า นี่ภายในที่ซื้อคันนี้โดยหลักๆแล้วก็คือเพราะภายในนะส่วนหนึ่ง
ภายในคือมันจะได้ของ EK9 มาหมดแล้ว
เป็นภายใน EK9 ไงเห็นไหมเบาะ
อืม คือ
มีเบาะ
เขาย้ายมาครบแล้วภายใน
ก็โอเคนะเบาะคู่หนึ่งพรม
พรมแดงแท้
แต่พรมชิ้นนะไม่มี
อืม
ไม่เป็นไรคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรามาซื้อใส่เอาเองได้ไหนขาดอันไหนเหลืออะไรเงี้ยพวงมาลัยเป็น
ใช่ มีเบาะมีพวงมาลัยมีแผงประตู
พวงมาลัย EK9 แผงประตูนะสภาพก็ยังโอเคอยู่เลยเนี่ยใหม่ๆอยู่แล้ว
แล้วก็มี
ก็มีนวม
นวม เนี่ยก็ยกน่าจะยกมาเลยนะ
อันนี้ก็น่าจะของเดิมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เป็นเล็บ เป็น ไม่น่าใช่เป็นของเล็บ
ก็นี่แหละก็แอร์ออโต้3ปุ่มใช้งานได้นะใช้งานได้แล้วก็
อืม แล้วก็จะมีไมค์
ไมค์ก็เป็นไมค์ EK9 อีก
ไทอาร์
ไมค์ Type R ก็คือเห็นเขาบอกว่าราคามันค่อนข้างแพงนะช่วงเนี้ยใช่ไหม
อืม ตอนนี้ไปแล้วไปแพงแล้ว
ราคาค่อนข้างแพงว่ะ
อืม แพงมาก
ก็เราซื้อคันนี้หลักๆโดยรวมก็คือเอาภายในอ่ะ
ใช่
ที่มันโอเคแล้วก็ได้เบาะหลังนะให้ดู ไม่มองไม่เห็นนะแต่เบาะหลังก็คือเป็นเบาะหลังของ Civic SI อ่ะตัวนอกอ่ะ
ไม่อเมริกา
เบาะหลังอเมริกาเป็นของ Civic SI ตัวนอกก็ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ถูกใจสำหรับเพราะว่าเราภายนอกเราก็โอเคแหละเดี๋ยวเราทำเอาก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เรียบๆแบบนี้เราต้องการอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ใช่ ใช่ใช่มัน
ที่เราเน้นก็คือเราอยากได้ภายในที่มันแบบเนี้ย
เรา
ครบภายในค่อนข้างครบก็เลยใช้ได้เอาเลยแล้วทีนี้มาดูเครื่อง
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง
เครื่องนี่อ่ะห้องเครื่องเดิมนะก็เป็นตัวใหม่เนาะเป็น D16Y8
อืม
ที่จะมี VTEC เป็นเครื่อง
เป็นเกียร์ธรรมดา
VTEC แล้วก็เกียร์ธรรมดาแล้วก็มี
ก็
header
มีใส่เฮดมาแล้ว
เขามีใส่ head แล้วก็ท่อถึงปลายแหละ
อืม
ก็เสียงก็โอเคอะแต่คือเราซื้อรถคันนี้ เราไม่ได้ดูว่าเครื่องอะไรหรือเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะเรามีโปรเจกต์กับมันเยอะ
เรามีโปรเจกต์อยู่แล้ว โปรเจกต์ที่จะทำ
ก็เครื่องตัวนี้ก็คือเครื่องเดิมแหละก็ขับใช้งานได้แค่ใช้งานได้อะไม่ได้แรงไม่ได้อะไรหรอกแต่เราเห็นเพื่อนวางเครื่องบ้างแล้วเราก็เลยมีโปรเจกต์เว้ยเอาโปรเจกต์ของเราบ้างดีกว่าอะไรเงี้ย ก็นี่แหละก็ห้องเครื่องก็ไฟตาอะไรเงี้ยเขาก็โอเคอะซื้อมาใหม่แล้วแท้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้สนใจนะ
อืม
เพราะว่าคือมันใหม่และสวยก็โอเคแล้วอ่ะ นะก็เนี่ยสี ก็ได้มาก็ภายในห้องเครื่องก็โอเคนะเพราะว่ามันก็ดูแห้งดูเดิมดีอ่ะ
ใช่ใช่ดูมันดูสีเดิมแห้งๆเลย
แล้วก็แห้งแล้วก็แบบสีห้องเครื่องมันยังเป็นแบบสีเดิมอยู่อะไรเงี้ย ค่อนข้างถูกใจในระดับหนึ่งแหละตอนที่เราไปดูรถอ่ะเราก็คือจริงๆก็จะไปขับกลับวันนั้นเลยแหละ
อืม
<laughs> เขายังหารถไม่ทัน
แต่เขายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อม
นี่แหละได้มา ราคาขึ้นนะขึ้นเยอะ
ปูเยอะเยอะ
แล้วก็ราคามันขึ้นราคาไอ้ภายใน EK9 แหละภายใน Type R แหละค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เลยได้มาคันนี้ Civic Coupe ปีท้ายๆแล้วแหละเราไม่แน่ใจว่าปีอะไรมันจดปี 2000 น่ะทรงก็จะมีนี่แหละลิ้นหน้า อันนี้ใช่ไหมใช่ลิ้นหน้า Type R ไหม
ลิ้นไทยอานะ
แล้วก็กระจังหน้าใช่ไหม
ใช่
มีลิ้นมีกระจังหน้า Type R แล้วคือเอาจริงๆก็คือยังดูไม่เป็นสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเพิ่งเล่นเหมือนกันน่ะ
ใช่
เพิ่งขายรถไป2 อาทิตย์แล้วก็ไปหารถเลยอย่างเงี้ยก็ เขาว่ามาว่างั้นก็เอางั้นแหละอะไรเงี้ยก็จะมี
ก็ดูโดยรวมก็ถูกใจแหละ ก็เลยซื้อคันนี้
โช้คก็ Tein นี่แหละปรับระดับได้น่าจะประมาณ16หรือ18ระดับอะไรนี่แหละก็โอเค
ใช่ ช่วงล่างช่วงล่างไม่มี hard race ป่ะ
ช่วงล่างตรงนี้มีของ Harley นิดหน่อยแล้วก็บูทยูริเทน
นิดหน่อย hard race อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะรื้อใหม่หมดเลยแหละแต่เรามาดูซ่อมช่วงล่างทำอะไรใหม่ทำโปรเจกต์กันนี้แหละเป็นโปรเจกต์ใหม่ของ S'Son Garage
Okay.
คือไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เราแบบเรารู้สึกว่าเราทำรถเองแล้วเรา
อ่า
สนุกว่ะจากคันก่อนอ่ะเฮ้ยทำจนตั้งแต่ไปซื้อตั้งแต่เรื่องราวของมันอ่ะจนเป็นรถคันใหม่คันนึงเลยเงี้ย คันนี้ก็จะทำให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันได้มายังไงก็จะเริ่มต้นกับมันใหม่ แล้วก็
ใช่ใช่
ทำให้มันเป็นรถเรา
อ่า
ก็คร่าวๆวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูโปรเจกต์ใหม่ EP 1นะ
EP 1นะ EP 1โอเคโอเค
ขอ EP 1ชื่อว่าโปรเจกต์อะไรดีวะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปตั้งชื่อคลิปเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันจะว่าวู่วามก็ไม่ใช่นะก็คิดหาทางอยู่แต่ก็
EP 1 เออ
ถูกใจแล้วก็ได้มาแล้วก็ มันเป็นรถที่ เอาจริงก็เพิ่งมาเล่น Honda นะแต่ดูแล้วแม่งแบบพอเรามาสัมผัสลงลึกๆจริงๆ Honda แม่งคือแม่งน่าหลงไหลนะ
มันมีเสน่ห์ของมันอ่ะ
มันไม่ใช่รถที่แรงแบบโอ้โหเหมือนรถซุปเปอร์คาร์หรือว่าเหมือนรถ
อ่า ไม่ได้
high performance อะไรขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่รถแรงเข้ารถเทอร์โบอะไรหรือเงี้ย
แต่รู้สึกว่ามันเป็นรถ
มันมีเสน่ห์อ่ะ
ที่ขับสนุกอ่ะ
ขับสนุกอ่ะใช้งานได้ขับสนุกทุกวัน
ขับสนุก ขับสนุกเพิ่งเข้าใจนี่แหละว่าไอ้รถที่มันในความคิดเราอ่ะเอ้ยรถแม่งแรงมันถึงจะขับสนุกอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอรถที่แบบเฮ้ยเครื่อง 1,600 เครื่อง 1,800 อะไรเงี้ยแต่ขับสนุกอ่ะ มันเข้าใจความรู้สึกอย่างเงี้ยแหละ
เป็นรถที่อยากขับอ่ะ พอมีแล้วอยากขับอยากครอบครองอ่ะ
ก็เลย มาจบด้วยคันนี้ EK Coupe คือมันด้วยตัว body เราไม่รู้หรอกว่ารหัสมันอะไรอะไรเงี้ยแต่คือไฟหน้ามันก็ EK อ่ะเราก็เรียกว่า EK Coupe กันทรงก็ เดิมๆมาคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้มาสภาพนี้แหละ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ค่อยได้ขับไปไหนด้วยแล้วก็คือเราตั้งใจจะทำกับมันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรเจกต์คันนี้เราจะเริ่มต้นกับมันด้วยอะไรบ้างหรือเราจะมีโปรเจกต์จะทำอะไรกับมันบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนติดตามฝากติดตามหน่อยแล้วกัน
ฝากติดตามแล้วกัน
เพราะว่า คันนี้ก็ตั้งใจอ่ะก็ตั้งใจเหมือน มีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยนิดหน่อยกับรถคันแรกอ่ะคันนี้ก็คงจะทำเองเหมือนเดิม
อ่า
จะทำทุกอย่างเองเหมือนเดิมเท่าที่เราทำได้
ใช่
ด้วยความที่เราก็อยากรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราจะดูซิว่า EK ที่เราทำเองอ่ะคูเป้มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงหรือว่า วิ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนติดตาม โปรเจกต์ใหม่แล้วกัน นี่เป็น Civic Coupe ก็ให้ทุกคนก็คือถ้าชอบดูชอบอะไรเงี้ยที่เราทำรถเองอ่ะทำถ้าชอบแบบ
จะชอบสไตล์การทำรถเองเงี้ย
อะไรแบบเนี้ย
อืม
มาพูดคุยกันได้นะ ก็คือ
ใช่
เราก็ตอบดินดี เพราะเราก็อยากคุยกับทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็ตอบทุกคนแล้วก็ อยากคุยกับทุกคนเข้ามาคุยกันได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
ถ้าชอบสไตล์นี้อ่ะก็ทักเข้ามา
สไตล์แบบ
อาจจะมาทำด้วยกันก็ได้
ได้นะ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็จะ
จะได้ไม่เหงาเออ
เงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยโควิดอะไรเงี้ยก็ดูแลตัวเองกัน
ใช่
เราก็นี่แหละทำงานเลิกงานมาเราก็อยู่ในโรงรถอยู่ในโรงรถแค่นี้เราไม่ได้ ไม่มีอย่างอื่นอ่ะ เพราะเราก็มีแค่เนี้ย
อยู่แล้วมัน happy ดีอ่ะเออ
อยู่ได้ทั้งวันนะ ถ้ายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับโปรเจกต์ใหม่
อืม โปรเจกต์ใหม่
EP 1
รอชมได้เลย
รอ
ว่ามันจะมีอะไรคันนี้
ไปละ